มันชื่ออะไรนะ ไอ้รวยเอารวยเอา
บุญช่วยฮะ บุญช่วย
บุญช่วยบุญช่วย
โอ้ โหบัง
จอดก่อนจอดก่อน มึงกระชากทำไมวะอย่างนั้นนะ
แต่ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวช้างมันก็จะออกมาถนนบ่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่บุญช่วย
ใจเย็น
บุญช่วยมานี่แล้ว บุญช่วยมา แล้ว
ถ้าอย่างนี้มันจะดีเหรอบัง
มาแล้วบุญช่วยแล้ว
มันจะดีเหรอ
มาแล้วบุญช่วยแล้ว เฮ้ยเดินหน้าดิเวลาเคาะเดินหน้าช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 ้า
เออเออเออคือว่า คือ อืม บังจะพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
ไม่พูดอ่ะ
เดี๋ยวให้มันกินหมดก่อนไหม <laughs> มันยังกินอยู่นะ
มันเคี้ยวไม่ทัน
ไอ้นี่ช้างป่าเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งปลาดิ
อืม อืม
กินหญ้า
อืมกินหญ้า
มาแล้วมันช่วยแล้วนะ มาแล้วมันช่วยแล้ว ไป เบาเบา
อืม ปิดเลยนะ
เออ